สวัสดีค่ะ วันนี้ <laughs> ป้าก้อยมา holiday กับคุณครอบครัวนะคะ และเดี๋ยวคุณสามีเขาจะไปตกปลาแต่ว่าป้าก้อยจะเข้าป่าค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ คุณพ่อสามีนะคะ
Hello, hello.
ฮัลโหล
Welcome back from Thailand.
Yeah. Yeah.
You had a nice time there?
Yeah.
Yeah, I think so.
Very nice. ป๊าป๊าใจดีมาก ๆ ค่ะ You very good ป๊าป๊า
Okay, thank you, thank you.
Yeah.
<laughs>
Okay, I can take YouTube.
Yes.
Yeah, okay, Tusen takk.
Okay. Yeah, vær så god.
Yeah.
Skal vi se.
เจอแล้วค่ะเห็ด แต่เห็ดอันนี้ เห็ดอะไรเนาะเดี๋ยวลองดูก่อน อ๋อ อันนี้มันเป็นเห็ด เห็ดขาลายค่ะ อันนี้ก็กินได้ค่ะ แต่ว่า ไอเห็ดผึ้งเหมือนกันค่ะ แต่มันเป็นเห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่ง ก็เราจะไม่เก็บเขานะคะ แต่เราจะหาผึ้งหวานอีกแบบหนึ่ง เราอยากจะดูเห็ดเหลืองค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ป้าก้อยก็มาขอเก็บผักชี เก็บโหระพา บ้านคุณหวาน นี่ค่ะ
อือฮะ
คนบ้านเดียวกัน
<laughs>
เดี๋ยวเราไปดูเก็บโหระพากันเลย
โอ้โหสวยเลย
ค่ะนี่
อืมปีนี้ไม่สวยมันเฉาจะตายอยู่แล้วเพราะอากาศมันไม่ดี
นี่แหละค่ะปลูกโหระพาที่นอร์เวย์ก็ได้แค่นี้มันจะได้โตอีกนะคะเนี่ยมันก็ได้แค่นี้ละมั้งหรือไง หรือมันจะโตอีก
โอ้นี่ตัดไปหลายรอบแล้วไง
อ๋อนี่เด็ดไปหลายรอบแล้ว
เออ
เดี๋ยววันนี้เพื่อนจะมาเยี่ยมก็เลยเขาจะแกงแดงเอาโหระพาไปใส่หน่อยนึง
ไม่รู้จะเก็บยังไงเลย
ก็เอาเด็ดแค่ยอดๆมันก็พอนั่นน่ะมันจะได้แตกอีกเนี่ย
แต่
วานน้องคุยกับน้องตีอู้น้องตีบอกว่า เห็ดเต็มข้างทางเลยเขาบอกโอ้โห
เห็นมันตกเขา
ป้านะเจอดอกสองเจอเห็ดสองดอก
เห็นมันตกเขาอยู่
ถามจริง
อืม
อ้าว
ตกเขาตกไร่โอ้ยไอตี
เจ็บปะเปล่า
เนี่ย ไม่เจ็บหรอกมั้ง มันก็ลุกขึ้นได้อีกอะ
เอาเลย <laughs> อ๋อยังไม่ได้ดูคลิปมาเลยเมื่อเช้านี้ตื่นมา
เอาอันนี้เนี่ยใบเนี่ยเก็บเนี่ยใบใหญ่ๆเนี่ยเก็บไปได้เนี่ย
ทำความสะอาดแต่เช้า เลย เดี๋ยวเนาะ
เพราะมันต้องเอาใบมัน
เดี๋ยวมันจะได้แตกอีก
มันแตกอยู่แล้วล่ะถ้ามันไม่ตายซะก่อน
ยังสกุลเลย อ่ะพอแล้วมั้ง
เดี๋ยวไปเอาในนู้นต่ออีกหน่อย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จะเอาตรงนั้นอีกต้นนั้นยังไม่ได้เก็บผักชีนี่เนี่ยดอกมันเป็นดอกหมดแล้วไง
ไป อู้
ไอ้แมวมาเก็บไปวันนั้นโอ้โหมันทำไมมีแต่ดอกมันก็มีแต่ดอก
นี่พริกกันนะ
พริก
นี่ค่ะ
ออกดอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะ
ออกดอกละ
ย้ายเข้าบ้านละถ้าดอกออกอะ
มันยังแดดอยู่ก็ไว้ข้างนอกก่อน
แดดเดี๋ยวมันก็หนาว ดูผักชีเนี่ย แต่เก็บมันก็อันนี้นะขี้ยากก็งามงาม
ไม่ต้องเอาเดี๋ยวขี้ยาให้ด้วยละ
เนี่ยผักชีเนี่ย
เอาเดี๋ยวจะไปต้มไอ้นี่ไงต้มข่าไก่ให้คุณสามีวัน เขาไปทำงานไง
ค่อยจะต้องลงอีกรอบหนึ่งเนี่ย
ผักชีอะไร
ผักชีเดี๋ยวจะรื้อเนี่ย รื้อแล้วก็ลงอีกรอบหนึ่ง
ใส่ตะกร้าเลยผักชีเอ้า
อันนั้นขี้ยาก
เอาเลยขี้ยาเลย
จะถอนเอารากมันใช่ไหม
เอารากด้วยก็ได้
เพราะดวงของค่อยนี้ค่อยจะอันนี้ละค่อยจะโละละแต่อันนี้ก็หอมนะเนี่ยหอม
เลยเอารากมันด้วย ก็เอามาใส่
ดอกมันนะหอมเดี๋ยวเก็บดอกก่อน เก็บให้หมดแล้วจะได้โละไง ผักชีมันขึ้น
ใบนะน่าเสียดาย
ผักชีมันขึ้นเร็ว ถ้ามันไม่หนาวนะ ขึ้นเร็วเร็ว
นี่ดูแตงเขาสิคะนี่
อยาก
เฮ้ย
เห็นอย่างนั้นเก็บไม่ได้นะ ขม
เหรอ
มันยังไม่แก่จัด
อุ้ยมันยังอีกตั้งนานเนี่ยดู แตงเขาค่ะออกลูกเยอะค่ะแล้วมันจะออกนี่ ยังไม่เห็นลูกนี้นี่โอ
เห็น
้
ตอนนั้นค่อยเก็บไปมัน
ขมเหรอ
ดอกอันนั้นมันยังไม่หมดไงไอ้
นี่ค่ะโอ้โหลูกบักใหญ่เลยค่ะ
ติ่งมันยังไม่หมด
ค่ะลูกไอ้ตุ่มมันนั่นเหรอ
ตุ่มมันยังไม่หมด
แต่ไอ้วานบอกหวานพี่ก้อยเขาบอกอย่างเงี้ย
ค่อยยังไม่หวานน่ะ
นี่ค่ะ
ค่อยเก็บไปวันนั้นโอ้โหขม มัน
เทศบ้านเขานะเมื่อวานนี้ถามคุณพ่อสามีว่าไอ้ มะเขือเทศเธอมีลูกไหมเขาบอกว่าเยอะมากเพราะให้ต้นเข้าไปเยอะ
อ๋อ
ก่อนที่จะเจอหวานไงก็เลยยกไปให้ทั้งหมดทั้งกระบะเลยไง
อันนี้เขาก็ยกมาให้